สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องพ่อใหญ่บุญยงค์พาม่วนคือเก่าครับ มื้อนี้บ่ได้พาไปม่วน มื้อนี้พาพี่น้องเข้ามาในสวน มื้อนี้พาพี่น้องเข้าสวนจักหน่อย มื้อนี้สิมาเอาผักขึ้นฉ่ายครับที่เพาะไว้ เอาลงกล่องโฟม เพิ่นว่าผักไฮโดรโปนิกนี่แหละ พาเขาพี่น้องเข้าสวน บ่ได้ไปหาเลาะ ช่วงนี้เลาะบ่ได้ บ่มีหม่องไป บ่แม่นบ่หยังเด้ บ่มีหม่องไป เลยหานำสวนนำสวนนี่ครับ ผักที่เราเพาะใส่ฟองน้ำ ฮากมันเริ่มออกแล้วพี่น้อง บัดนี้เราก็สิเอาลงกล่องปลูก ปลูกในกล่องโฟม กล่องโฟมที่เราใส่ปุ๋ยใส่หยังเข้าไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้จะมาลงกล่องโฟม บำรุงใส่ปุ๋ยให้เพิ่น บ่ยากบ่ง่ายเด้พี่น้อง สำหรับคนที่อยากเฮ็ด บ่จำเป็นต้องปลูกขายครับ ปลูกกินปลูกใช้นี่แหละ รักเกษตร สำหรับคนที่รักเกษตร กินไว้ใช้ ปลูกสองกล่องสามกล่อง อยากกินอีหยังก็ปลูกเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผักไฮโดร ผมก็เฮ็ดในช่วงหน้าฝนนี่แหละ เฮ็ดในช่วงหน้าฝน พอแต่เบิดฝนแล้วผมก็เอาลงพุ้นละ ไฮ่นาพุ้นละ ตัดต้นข้าวออกแล้วก็ลงไฮ่นา ปลูกผัก อยากกินหยัง อยากปลูกหยังก็ปลูก ลกหญ้าออกนำ นี่ก็ยาเด้อครับพี่น้อง แต่บ่ฮู้จักเป็นยาหยัง แต่เขาเจ้าว่ายาจึงจื่อบ่ได้ เบิ่งในช่องยูทูบอยู่ เขาว่ามันเป็นยา โอ้ บักตะก้อง เป็นยาแก้ฮ้อนใน ก็มีสรรพคุณอย่างหลายอย่างอยู่ดอก สำหรับผู้ใช้เด้อยา สายยา สายสมุนไพร ผมนี่เกิดมาเป็นศัตรูพืชโลด แย่งอาหาร ใส่ถาดใส่กล่องโฟม เฮ็ดไปพี่น้องเฮ็ดไปตามประสานี่ล่ะ เฮ็ดตามไปประสาเจ้าของนี่ล่ะ บ่ได้ปานใด บ่มีครูบ่มีอาจารย์ ถ้าสิไปเรียนนำเขาก็ บ่มีเงินพี่น้อง สิไปเรียนนำเขาก็บ่มีเงินก็เรียนจาก YouTube เอา YouTube เป็นอาจารย์ เพิ่นก็บ่ได้ซาเบิ่งเพิ่นก็บ่ได้บอกเบิดดอกแต่ว่าเฮามาดัดแปลงมาศึกษาเอา ก็อาศัยว่าเจ้าของมัก ปลูกมักฝัง มักปลูกผัก เฮ็ดให้มันเป็นพี่น้อง เฮ็ดให้มันเป็นมันจั่งบ่ได้ คิดต่อผู้อื่น เรียนรู้ด้วยตัวเอง ทฤษฎีถ้าบ่ปฏิบัติมันก็บ่สำเร็จเด้ครับพี่น้อง เฮาเบิ่งเขาเฮาก็เอามาดัดแปลงเขาเฮ็ดแนวใด พอได้อยู่ได้กินไปมื้อๆหนึ่ง ถ้าเฮาบ่หาก็บ่ได้กินในคุมื้อนี้ แม่นบ่พี่น้อง มีไผว่าบ่ สิถ้าผู้อื่นมาหาให้กินบ่ได้กินเด้ ต้องหากินเองเด้ พึ่งพาอาศัยก็บ่ได้ลูกเต้าบ่มี บ่ได้ส่งลูกเรียนพอสิได้ไป เรียนมาก็ หาเงินให้พ่อให้แม่ใช้ลูกบ่มีก็ หาเองตั่ว แม่นบ่พี่น้องคือจะว่าจั่งใด สิผู้ถ้าผู้ใดเขามาหาเขาก็จะ มาหาให้กิน เขาก็อยากดำเนินชีวิตของเขา ช่วงนี้กำลัง ขาแข็งเบิ่งดีอยู่ฟ้าวหาฟ้าวโกยเอา พอหาได้หาแต่นี้ก็หา เฮ็ดไปโลด อาชีพมี แต่ว่าอย่าไปลัก เขาของเขาปล้นเขาขโมยเขา บ่ดี มีกำลังเฮาเฮ็ดเอา สมองคิดบวก เฮ็ดไปโลด อย่าไปขายแต่ยาบ้า อย่าไปเฮ็ดแต่สิ่งผิดกฎหมาย ไทบ้านไทเมืองเขาสิซัง นี่ ไผอยากฮู้อยากเห็นมาเบิ่งเด้อ มาถามเด้อพี่น้องเด้อ สิบอกวิธีเฮ็ด เดี๋ยวปีหน้าสิเฮ็ดวิธีใหม่ให้เบิ่ง ผมมีเคล็ดลับหลายอย่างอยู่ เดี๋ยวปีหน้าสิเริ่มสิเฮ็ดกบให้พี่น้องเบิ่ง สิบอกวิธีการผสมกบ การเอากบ เตรียมกบเข้าไง กบจำศีล เพื่อสิเป็นการเพาะพันธุ์สำหรับปีหน้า ปีต่อไป ผมสิบอกวิธี เอากบเข้าจำศีลส่ำใด เฮ็ดจั่งใดกบนอกฤดูมันสิได้ ไปถามช่องอื่น ช่องอื่นเขาเฮ็ดอยู่แต่เขาบ่บอกเลย เขาเบิ่งแต่การเลี้ยง เนี่ย เคล็ดผมนำ สำหรับผมนี่เคล็ดไม่ลับ ศึกษาเฮ็ดด้วยตัวเอง ลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง มา 3 ปี 4 ปี 5 ปีแล้วพี่น้อง ไผอยากได้สูตรเคล็ดลับ สูตรผสมกบ ผสมกบนอกฤดู เดือนกุมภา มีนา เมษาเนี่ย บ่ถึงหน้าฝนตกนี่ มา ผมสิพาเพาะกบ สิพาเพาะกบ ผสมกบนอกฤดู ถ้าสิเฮ็ดขาย ขายก่อนหมู่โลด มันจึงราคาแพง ยามเขาเฮ็ดได้ ผู้อื่นเขาเฮ็ดเขาก็บ่ได้บอกเด้พี่น้อง เพราะว่าเขาหวงวิชา ตามผมเคยถามสัมผัสดอกว่า แต่ว่าเขาสิหวงวิชา เขาจะบ่บอกผู้ใด เพราะว่าเขาย้านคู่แข่ง แต่สำหรับผมนี่ ขอให้มีกินนี่นะ ก็มีแฮงล่ะ ก็ดีใจล่ะ ขอให้พี่น้องมีอยู่มีกินก็มีแฮงล่ะ ไปหวงเอาแต่เจ้าของ ย้านผู้อื่นเขามาแก่ง ถ้าเฮ็ดไป ถ้าพี่น้องบ่ซื้อมันก็คือเก่าแล้วเด้อพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปเขาบ่ซื้อก็คือเก่า เฮาบอกพี่น้องเฮานี่ แต่ว่าต้องใส่ใจมันจักหน่อย การเลี้ยงกบ การเลี้ยงกบก็บ่แม่นเลี้ยงง่ายเด้พี่น้อง ก็บ่แม่นเลี้ยงยาก ถ้าคนใส่ใจจักหน่อยเนี่ย เป็นง่ายโลดพี่น้อง มันยากตรงที่ว่าเฮ็ดจั่งใดกบสิผสมนอกฤดู แบบบ่ต้องไปหลอกมัน มันมีวิธีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิบอก มาหาเบิ่งช่องผมนี่ ติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามไว้โลด มีแนวดีๆ เคล็ดลับดีๆ ผมสิบอก ช่วงนี้บอกแบบบ่กักเด้พี่น้อง ไม่มีกัก ถ้าพี่น้องเฮ็ดได้เฮ็ดได้ดีเบิด ส่ำสิเพาะกบเฮ็ดกินนี่ พี่น้องมาติด ถ้ารอติดตามโลด ง่ายๆ บ่ยากเกินไป กบแม่หนึ่งผู้หนึ่งสามารถทำเงินได้เป็นหลายพัน มีเคล็ดลับเดี๋ยวบอก ฝากติดตามช่องไว้เด้อพี่น้องเด้อ ช่องพ่อใหญ่บุญยงพาม่วน เคล็ดลับหลายๆ อย่างทางเกษตร หากินหาอยากตามพื้นบ้าน ฝากพี่น้องไว้เด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามพ่อใหญ่บุญยงนำแหน่ เดี๋ยวมีเคล็ดลับดีอิหยังสิบอก มีหลายอย่างอยู่ในนี่ ในพื้นที่ผม บริเวณที่ 2 งานกว่าๆ หน่อยหนึ่ง มีหยังแหน่อยู่ในนี่ หลายมากมาย มีหลายอย่าง ที่คอยบอกพี่น้องไปเรื่อยๆ ถ้าพี่น้องอยากรู้และเคล็ดลับ ผมสิบอก มีการเลี้ยงปลาดุกแบบบ่อดิน เลี้ยงกบบ่อดิน ผสมกบแนวใด ปลูกต้นไม้เล็กๆ น้อยๆ บ่นี่ มีหลายอย่างที่พี่น้องสิบอก อยู่ในสวนเนี่ย บ่ทันเห็นผลดอก แต่ว่าปลูกหลายอย่าง บักแอปเปิลก็มี ลองกองก็มี ก็ปลูก อยากลอง ปลูกบ่แม่นหยังดอก อยากฮู้จักพี่น้อง อยากฮู้จักว่ามันเป็นจั่งใด พื้นที่เฮามันสิปลูกได้บ่ ถ้าพี่น้อง ถ้ามันปลูกได้ผลน่ะ พี่น้องเตรียมตัวเลย เดี๋ยวผมสิบอกวิธี เคล็ดลับมันมีเยอะแยะ ฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องในคลิปหน้า ฝากช่องนี้นำแน่ ช่องน้อยๆ ช่องน้อยๆ ใหม่ๆ ฝากพี่น้องไว้นำแน่ ช่องพ่อใหญ่บุญยงค์พาม่วน คลิปนี้ขอไว้เพียงส่ำนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ